ในช่วงฤดูแล้งของประเทศไทยที่มักเกิดไฟป่าบนพื้นที่สูงนำมาซึ่งอันตรายต่อประชาชนและหมอกควันฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า กองทัพบกก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่มาช่วยเหลือบรรเทาภัยอันตรายให้กับประชาชนโดยใช้อากาศยานทั้งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์มาช่วยในภารกิจควบคุมไฟป่า เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบ MI สิบเจ็ด เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงที่เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจดับไฟป่า MI สิบเจ็ด ผลิตโดยบริษัทคาซานเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดกลางที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปสองเครื่องยนต์มีใบพัดหลักห้าใบพัดตัวเครื่องมีความยาว สิบแปดจุดห้า เมตร ห้าจุดหก เมตรน้ำหนัก เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมเมื่อบรรทุกเต็มอัตรามีน้ำหนัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตรหรือบินต่อเนื่องได้นาน สามชั่วโมง ยี่สิบ นาทีบรรทุกทหารได้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก นาย และแม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแต่สามารถติดตั้งอาวุธเช่นปืนกลอากาศจรวดหรือจรวดนำวิถีได้อีกด้วย MI สิบเจ็ด เริ่มผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีรุ่นย่อยหลายรุ่นหลายแบบตามความต้องการของผู้ใช้งานทั้งใช้ในภารกิจทางทหารพลเรือนหรือรุ่นที่ใช้ในทะเลทรายเป็นต้น ซึ่งได้ผลิตจำหน่ายไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลำและมีใช้ในเกือบ หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก กองทัพบกไทยได้นำ MI สิบเจ็ด เข้าประจำการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามารถใช้ปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลายตั้งแต่ภารกิจทางทหารเช่นการลำเลียงทางการทหารและการขนส่งสัมภาระการยกหิ้วเคลื่อนย้ายปืนใหญ่สนามการสนับสนุนการกระโดดร่มรวมไปถึงภารกิจสนับสนุนหน่วยงานพลเรือนเช่นการควบคุมไฟป่าโดยได้ติดตั้งตะกร้าบรรจุน้ำเพื่อโปรยน้ำดับเพลิงการช่วยเหลือและการกู้ภัยการช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆเช่นการส่งมอบอาหารยาและสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วม การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุฉุกเฉินในกรณีเร่งด่วนต่างๆหรือการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศเป็นต้น ภารกิจสำคัญที่ MI สิบเจ็ด ของกองทัพบกไทยเคยได้เข้าร่วมปฏิบัติการคือภารกิจกู้ภัยช่วยเหลือเยาวชนและผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลหมูป่าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด MI สิบเจ็ด จึงเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงที่เป็นกำลังหลักในภารกิจทั้งการป้องกันประเทศและการช่วยเหลือประชาชนคอยดูแลปกป้องความมั่นคงให้กับคนไทยติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป